รีวิวจัด น้ำพุหน้าร้านนะครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านจำหน่ายต้นไม้นะฮะที่อำเภอหล่มสักนะครับ
ซึ่ง น้ำพุนี่อยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะฮะหินก็จะอยู่ที่ ถุงละประมาณ ยี่สิบห้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็มีอิฐ สำหรับล้อมนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า ก้อน สี่ร้อย บาท นะครับ ทีนี้จะมีน้ำพุนะฮะน้ำพุนี่จะเป็นปกติถ้าเอาน้ำพุปกติเลยนะฮะเสียบไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ประมาณ สองถึงสามร้อย นะฮะ ก็ตีไปประมาณถ้าเฉพาะชุดน้ำพุเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับ แต่อันนี้ผมซื้อเป็นน้ำพุ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะประหยัดไฟแล้วก็จะเปิดเฉพาะตอนกลางวันอยู่แล้วนะฮะถ้ามีแสงแดด แสงแดดปกตินี่น้ำก็จะไหลแรงเลยนะครับ ก็มีจัดพื้นที่ทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำหินมาโรยนะฮะหินที่ซื้อมานะครับ ส่วนต้นไม้เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งน้ำพุแสงอาทิตย์นะครับจะอยู่ที่ราคา พันกว่าบาทนะฮะแล้วแต่ความแรง ของของน้ำพุนะฮะแล้วก็ขนาดของแผงโซลาร์เซลล์ เราใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะได้ประหยัดไฟฟ้า เสร็จแล้วนะครับน้ำพุนะฮะ สามชั้นนะครับไม่ใหญ่มากนะฮะ สรุปแล้วงบประมาณก็อยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ